เอาน้องๆมาแล้วครับน้องๆมาแล้วน้องๆมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับผม จัดไปก่อนหนึ่งคลิปบอลุง <laughs> เอ้ย ตกทุกวันเป็ดอ่าก้นตกทุกวันครับ แปลดแปลดทุกวันเลย แต่ก็วิ่งกันทุกวัน เพราะว่าที่หน้างานไม่ตก ตกแต่ที่บ่อ เละครับเละ เละเลย ตรงนี้เป็นดินเหนียวไป เราเป่าวัวลงไปทางนี้ไม่ได้ครับต้องเอาวัวขึ้นนู่นแหละตัวล่างออกลงนี้ครับ แต่นี้มันทำว่า ถ้าบันเบือไปโกมันรุนใต้ได้ แต่ถ้าเราเอาวัวลงนี้มันไม่ได้ริ่งอีหลักขึ้นลบ มันลื่นมันลื่น ดูอ่ะลื่นไม่ลื่น ดินเหนียวอ่ะ แต่ก็ล่างมันเป็นชั้นหินแต่ก็ไม่หินเท่าไหร่อ่ะดินเหนียวเพอ่ะ ติดดำตายห่าเลย โอ้ เปียกเพเลย ดินเปียกทั้งเพเลย ช่วงนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่า มาขับสิบล้อหรือว่ามาเล่นรถเรลลี่กัน ทุกวันเลยครับฝนตกทุกวันเลย เช้าเช้าก็เป็นแบบนี้ทุกวัน งานครั้งนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยเที่ยวครับวิ่งไปแล้วเหลือประมาณร้อยกว่าเที่ยว เหลืออีกประมาณร้อยกว่าเที่ยวก็ จบไปแล้วครับจะจบอันอีกงาน ไม่รู้ไปวิ่งไหนกันต่อครับหมดแล้ว ดูพ่อลงตักดินก่อนครับ อย่าไปใกล้ๆ ลงไม่ได้จากรถเล็กๆ ที่หน้างานเห็นก็ว่าฝนไม่ตก <laughs> เห็นนานฝนฝนไม่ตกนะครับตีหน้างาน เห็นแบบฝนแรง ตีตีหน้านี่คือจะไม่ตกเลยครับฝน ไม่ตกดีแล้วครับ วิ่งได้ ถ้าหน้างานฝนตกกันคือจบเลยวิ่งไม่ได้ครับ ที่บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่ค่อยเดินครับ มันลื่น เดี๋ยวไม่ค่อยเข้า ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอัดควันม้วนไปแล้ว อัดควันม้วนไปแล้ว <laughs> ฝนตกบันนี้ตีตีเอื้อนกงจอดเนี่ยครับ โอ้ย เต็มแล้วเต็มแล้ว ตอนนี้ท้ายปัดแล้วครับท้ายปัดแล้ว ท้ายปัดแล้ว ถ้าหกล้อนะว่าวิ่งไม่ได้ครับ ถ้าหกล้อวิ่งไม่ได้ หกล้อ ไปไม่ได้แน่ นี่สิบล้อต้องใช้เดียวไม่ใช้เดียวออกไม่ได้เข้าไม่ได้ มันลื่นมันลื่นไม่มีใครเชื่อเราเลยว่ามันลื่น นี่ขนาดเราเอาเอาหินมาปูเลยนะ ดูอ่ะ นี่รถไถเอามา standby ไว้เลย <laughs> โอ้รถพ่วงอ่ะ รถพ่วงมา รถพ่วงยังเข้าได้แสดงว่าไม่ธรรมดา ฝีมือฝีมือหนักเลยเคขับรถพ่วงเข้ามาในนี้ได้ อ๋อพ่วงสามล้อกันแล้ว <laughs> น้าเมียดมาน้าเมียด <laughs> ทางอย่างลื่นเลยนะเมียดไอ้ <laughs> น้าเมียดอ่ะ นี่ตรงนี้อย่างลื่นเลยอ่ะ ดูปีนะรอยรอยทางรอยล้อนั่น ปีทุกกันอ่ะตรงนี้ ไปแล้วอ่ะไปแล้วล้อหลังไปแล้วอ่ะ <laughs> วิ่งจาก เป็นหินตรงนี้เป็นเป็นดินเหนียวแล้ว จากเป็นลูกรังกลายเป็นดินเหนียวแล้ววิ่งกัน ถึงนี้ก็ลื่นอ่ะ ทางอย่างลื่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ปอลุงอยู่ในช่องแคบมะละกาอยู่เลยเนาะ ช่องแคบมะละกาก็ จะหนัก ทุกรอบหนักเป็นปกติ ถ้าวันไหนวิ่งสบายแสดงว่ามันไม่ปกติครับถึงนี้ โอ้น้องๆจุดไหนมากันแล้วเนาะ อือหือ ใครที่ล้างรถมาแววๆมาวิ่งบ่อนี้นะ ไม่รู้นะผมไม่รู้เรื่องนะ ถ้าคนที่ล้างรถแววๆอย่ามานะบ่อนี้ เที่ยวเดียวก็ทั้งกันเลยเละเละทั้งคันเลยแหละเข้ามาเที่ยวเดียว อือหือ ลื่นด้วยควัดด้วยอ่ะ โอ้ เป็นโคลนหมดแล้วนี่ ทางเขา โอ้โหเละ ถึงนี้ก็ลื่นนะครับลื่น ถึงนี้ห้ามขี่เร็วนะครับถ้าขี่เร็วรถมาสวนทางกันเบรกไม่ทันครับ มันลื่นมันลื่น บอกเราบอกแล้วมันลื่นไม่มีใครเชื่อเลย <laughs> โอ้เหลือเชื่อฝนไม่ตกจริงครับ เองเงียบ เหลือเชื่อเลย ฝนไม่ตกจริงแหละ ปอลุงมาแล้วปอลุง แปลงเลยปอลุงแปลงเลย เห็นแล้วมันเศร้า โอ้โห โอเคครับคลิปนี้ บายบายครับผมสวัสดีครับ จงเก็บมาละกาครับตรงนี้